สวัสดีค่ะ FC ช่องป้าเล็ก Channel FC น้องไรอันที่น่ารักทุกท่านนะคะ อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้พบกันที่นครสวรรค์ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์นะคะของน้องไรอันนะคะ และนี่ก็เป็นโพสต์น่ารักน่ารักจากน้องไรอันนะคะ ที่ส่งแม่ๆเข้านอนนะคะ ให้แม่นอนหลับฝันดีนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ชาวจังหวัดนครสวรรค์ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ไปให้กำลังใจน้องไรอันกันได้นะคะ ที่งานประจำปีตลาดธีรชัยอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ เริ่มงาน 21 นาฬิกานะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตก็อย่าลืมเสื้อกันหนาวและหมวกด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เป็น Facebook นะคะ แม่ๆสามารถไปติดตามนะคะ อ่านข้อความจากน้องได้ทุกวันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ